ตำนานตลาดบางน้อยและคนที่มาบ้านกำนันจันซึ่งรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้นหนแรก คำว่า ชาวบ้านร้านตลาด คำนี้เห็นจะจริงสำหรับทุกพื้นถิ่นท้องที่ เพราะทั้งชาวบ้านร้านและตลาดย่อมเป็นของที่มีอยู่ด้วยกันในที่แห่งหนึ่งแห่งใดอันเจริญและขยายตัวขึ้นเป็นชุมชน เล็กบ้างใหญ่บ้างตามปัจจัยต่างๆที่จะเอื้ออำนวยในแต่ละพื้นถิ่น แล้วคนแต่ครั้งอดีตมักนิยมใช้คำคล้องจองหรือมีความหมายไปในทางเดียวกัน จึงเกิดเป็นคำว่าชาวบ้านร้านตลาดขึ้นมาฉะนี้ ในวัยเด็กของผู้เขียนเองเติบโตมากับชุมชนที่เป็นตลาด เพราะที่บ้านของผู้เขียนเป็นร้านขายของโชห่วยหรือของชำ ขายตั้งแต่ของใช้ในครัวเรือนของอุปโภคบริโภคและของจำเป็นใช้ในทางการเกษตรสารพัดจะจัดหามาตามความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้เขียนได้สัมผัสสภาพชีวิตที่มีสีสันสนุกสนานไปกับบรรยากาศขององค์การค้าขาย และด้วยวิถีชีวิตริมคลองที่มีเรือแพซื้อขายวายล่องอยู่ตลอดวัน ยิ่งทำให้ภาพในความทรงจำงดงามอยู่ไม่น้อย เรื่องที่ผู้เขียนจะได้เล่าความต่อไปนี้ เมื่อดำริริตรองดูเห็นว่าจะเป็นอย่างตำนานแต่ตำนาน มา เลเจนด์ ในที่นี้หาประสงค์จะเล่าอย่างที่เป็นเรื่องอันมีมาแต่ครั้งกระโน้นอันบุราณกาลนานจนต้องคาดเดาคาดสุ่มเอาไม่ หากทว่าหมายจะเล่าถึงเรื่องราว สตอรี่ ความเป็นมาในทางอดีตครั้นแล้วจึงคิดหาวิธีรวบรวมเก็บเนื้อความมาเล่าสู่กันฟัง ติดก็แค่เรื่องราวในที่นี้เป็นเรื่องราวที่จำกัดขอบเขตของความรับรู้อยู่เพียงคนในชุมชนพื้นถิ่นท้องที่เท่านั้น เป็นสภาพชีวิตของคนธรรมดาสามัญหาเช้ากินค่ำ มีขนบธรรมเนียมและอัตลักษณ์จำเพาะถิ่นสืบทอดส่งต่อกันมา มีประเพณีในชีวิตประจำวันอย่างไม่ได้สำคัญอะไรกับประวัติศาสตร์อันยิ่งยงของชาติ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือทุกคนอาจเกิดขึ้นมีชีวิตอยู่และตายจากไปโดยไม่มีประโยชน์ใดสำหรับคนจำนวนมากจะต้องจดจำทำความเข้าใจนัก แต่ทั้งหมดอาจเป็นสิ่งที่ตอบเราได้ว่าเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร ทั้งในทางการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของพื้นถิ่นดังกล่าว ตลาดบางน้อยในปัจจุบันบริเวณใกล้เคียงกันกับจุดที่ถ่ายภาพที่หนึ่งหลายสิ่งหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ต้นไม้สูงขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นอุโบสถวัดบางน้อย เหตุดังนั้นเรื่องราวที่ผู้เขียนนำมาเล่าอาศัยเก็บถ้อยความทั้งจากหนังสือเรื่องเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ห้าและจากทั้งคนเก่าคนแก่ซึ่งเรื่องตำนานตลาดบางน้อยส่วนใหญ่ผู้เขียนได้รับการเล่าให้ฟังจากทั้งพระสงฆ์และอามาของผู้เขียนเป็นสำคัญ ตลอดจนนับเป็นโชคเหลือเกินที่ความทรงจำของบุคคลเหล่านี้หาได้อยู่ในภาวะที่หลงลืมเลือนเลือน เมื่อฟังท่านเล่าแล้วทำให้นึกเห็นภาพในอดีตฉายย้อนกลับมาสู่ความรับรู้ของเราได้เป็นอย่างดี จำเดิมคลองบางน้อยจะเป็นคลองเก่าอันชาวจีนเป็นผู้ขุดขึ้น หรืออย่างที่คนในพื้นถิ่นเรียกว่า คลองขุดเจ๊ก หมายถึงพวกจีนเป็นแรงงานในการขุด คลองบางน้อยจึงเป็นคลองไม่กว้างขวางห่างระหว่างกันมากนัก สังเกตได้พอเวลาน้ำแห้งลงจะปรากฏหินก้อนใหญ่โผล่พ้นขึ้นเป็นแนวตลิ่งตลอดไปทั้งคลอง เพราะเกิดจากแรงงานชาวจีนเป็นผู้ขุดแล้วนำหินเหล่านั้นมาถมไว้เป็นพื้นแลตลิ่ง ความข้อนี้ผู้เขียนใคร่จะเล่าเสริมว่า ในพุทธศักราชนี้เมื่อคนเห็นน้ำลงแห้งคลองก็อาจกล่าวโทษว่าเป็นภัยแล้ง ภัยธรรมชาติที่จริงจะถูกอยู่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือประเดี๋ยวนี้รู้จักน้ำขึ้นน้ำลงก็เพราะเขื่อนกักน้ำตามแห่งต่างๆหากไม่ทราบว่าครั้งยังไม่สร้างเขื่อนน้ำนั้นมีขึ้นมีลงตามข้างขึ้นข้างแรม น้ำเกิดน้ำตายและกอบด้วยอิทธิพลของน้ำเค็มในทะเล จึงหาใช่เรื่องแปลกหากน้ำจะแห้งขอดคลอง หรือท่วมท้นล้นขั้นกระไดตลาดน้ำตลาดนัดบางแห่งจึงมีการนัดหมายกันในช่วงน้ำเกิดหรือน้ำขึ้นเพื่อลดปัญหาอุปสรรคขององค์การสัญจรบนท้องคลอง เรือเครื่องและเรือพายจอดเทียบท่าวัดบางน้อยในเช้าวันอังคารที่มีตลาดนัด หลักฐานแต่ก่อนเมื่อคราวที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสต้นหนแรกโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงพระนิพนธ์ขึ้นเป็น จดหมายนายทรงอานุภาพ ด้วยคำพราง ตัว ที่มีถึงพ่อประดิษฐ์หรือเจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม ดังมีความลงในจดหมายฉบับที่สี่ลงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมรศศาลา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตอนหนึ่งว่า ประพาสคลองอัมพวาแล้วจึงได้ออกเรือเลยไปพักเสวยเช้าที่วัดดาวดึงส์เสร็จแล้วแจวต่อไปบางน้อยประพาสที่บ้านกำนันจันแล้วกลับทางคลองแม่กลองมาถึงที่ประทับเวลาสองทุ่ม ข้อนี้ทำให้นึกเห็นไปว่าจะเสด็จพระราชดำเนิน จากอัมพวามาวัดดาวดึงส์แล้วมาทางคลองท่าคา ขุดเจ๊ก วกกลับมาออกทางบางน้อยและออกไปยังแม่กลองได้ในที่สุด ข้อพึงสังเกตมีอยู่ว่ามิได้กล่าวถึงตลาดบางน้อยและวัดบางน้อย หากพิเคราะห์ดูเห็นว่าเวลานั้นตลาดบางน้อยคงยังไม่เกิดตลอดจนวัดบางน้อยเป็นวัดเล็กไม่สำคัญนัก อีกทั้งอาจจะต้องเร่งเสด็จพระราชดำเนินไม่ให้กลับถึงแม่กลองค่ำมืดคงแวะตรวจตราแต่จำเพาะที่บ้านกำนันจัน ตรงนี้เองที่ผู้เขียนจักตั้งข้อสงสัยถึงกำนันจันผู้นี้ว่าเป็นใคร เมื่อสืบดูได้ความว่าตัวแกนั้นได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นที่หมื่นปฏิคมท่าคา หรือหมื่นปฏิคมคุณวัด แล้วยังว่าเป็นต้นสกุลจันทรประภา ซึ่งสกุลนี้จะมีต้นเค้าคราล้นเกล้า รัชกาลที่หกได้พระราชทานแก่ขุนพหลภักดี สมนึก ยกกระบัดเมืองพิษณุโลกแต่จะเป็นวงวานว่านเครือกันกับตัวกำนันจันผู้นี้หรือไม่ ผู้เขียนยังสืบไปไม่ทราบความ ตลาดนัดบางน้อยในปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณลานวัดบางน้อยซึ่งมีนัดกันทุกเช้าวันอังคารชาวสวนนำผลผลิตที่ตนปลูกได้มาวางขาย ชาวบ้านมาเลือกซื้อหาตามอัธยาศัย หมุดหมายสำคัญสำหรับชุมชนตลาดบางน้อยนั้น คือวัดบางน้อยอันจะสร้างมาแต่ราวปลายกรุงศรีอยุธยา เดิมเรียกวัดโคกมะนาว ต้นมะนาว เป็นชุมชนที่คงไม่ใคร่มีผู้คนอาศัยอยู่มากเท่าใด ชรอยเมื่อมีการเบิกร่องสวนทำการเกษตร มีทั้งชาวไทยมอญและจีนที่นับถือทั้งพุทธและคริสต์เข้ามาตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่มากทุกที เป็นธรรมดาอยู่เองที่มนุษย์เราย่อมต้องรู้จักการแบ่งปันแลกเปลี่ยน การขยายตัวขึ้นของชุมชนที่ต่างชาติต่างภาษาก็วิวัฒน์ขึ้นเป็นตลาดที่มีการนำสินค้าต่างๆนานามาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันอย่างที่บางน้อยนี้เป็นชุมชนริมแม่น้ำลำคลอง พาหนะที่ใช้ก็หนีไม่พ้นเรือที่ต้องมีอยู่ทุกบ้านทุกหลังคาไป จึงเกิดเป็นตลาดน้ำบริเวณไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดบางน้อยนัก ส่วนวันเวลาที่นัดกันก็เป็นเช้าของทุกๆวันดังความที่หลวงตาพินแห่งวัดสอนประดิษฐ์วราราม เมง อายุ แปดสิบห้า ปีได้เล่าให้แก่ผู้เขียนฟังว่าเมื่อก่อนนัดกันทางเรือเช้าก็มีนัดคนสวนพายเรือออกไปซื้อขายกันทั้งมะพร้าวหอมพริกกระเทียมยาจืดและอื่นๆใครปลูกได้อะไรก็นำมาขายนำมาแลกเปลี่ยนกลับไปบ้านในขณะที่อาม่าของผู้เขียนเองเมื่อแต่งงาน ราวทศวรรษสุดท้ายก่อนกึ่งพุทธกาลและต้องย้ายมาอยู่ณบางน้อยนี้ท่านได้เล่าความว่าเวลานั้นตลาดได้ซบเซาลงแล้วจะมีเรือแพมาขายก็น้อยเต็มทีไม่คลึกครื้นเหมือนดังแต่ก่อนนัดกันอยู่อย่างนี้อีก สี่ห้า ปีก็เลิกนัดกันในที่สุด ตรงนี้ผู้เขียนจักได้เล่าแทรกไว้เสียหน่อย ว่าก่อนนี้เมื่อการค้าขายเจริญขึ้น มีเรือสินค้ามาจากต่างถิ่นเข้ามามากมายโดยเราเรียกชื่อเรือสินค้าเหล่านี้ตามชื่อถิ่นฐานบ้านเมืองที่เขามา เป็นต้นว่าเรือสุพรรณบุรีเรือนครปฐมส่วนสินค้าหรือก็มีพวกข้าวสารใบยาสูบผ้าชิ้นผ้าเมตรหรือเสื้อผ้าสำเร็จรูป เสื้อกุยเฮงคอกลมสำหรับสวมใส่เวลาทำสวน แต่ที่ได้รับความนิยมในชุมชนบางน้อยและละแวกใกล้เคียงมากที่สุดคือข้าว เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็ด้วยคนสวนแถบบางน้อยปลูกข้าวอยู่บนขนาดสวนก็จริงแต่ผลิตผลจากเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็หาไม่ มักหักท่อนล่อนรวงไปสู้นาแถวสุพรรณบุรีหรือนครชัยศรีหาได้ไม่ ส่วนเหตุที่ตลาดนัดทางน้ำมีอันต้องเลิกไปเสีย ผู้เขียนจะเล่าความต่อไปข้างหน้า ผู้เขียนต้องขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อแรกที่เหล่ากง ตาทวด ของผู้เขียนย้ายออกมาจากข้างในสวนทางคลองบ้านใต้มาอยู่ที่คลองบางน้อย เดิมทีเดียวก็มาเช่าบ้านที่เป็นโรงเลี้ยงหมูแล้วปรับปรุงจนกลายเป็นร้านขายของโชห่วย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ทางสามแพร่ง หากมองตรงเข้าไปในคลองหน้าบ้านก็คือคลองบ้านใต้และคลองท่าคา เลี้ยวซ้ายก็ไปคลองบ้านเหนือและคลองเมง เลี้ยวขวาก็ไปออกปากคลองบางน้อยเข้าสู่แม่กลอง วกกลับข้างหลังก็ไปคลองวัดปรกและคลองดำเนินสะดวกเป็นลำดับ ด้วยเหตุดังนั้นบ้านหลังนี้จึงตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะแก่การค้าขาย เพราะเพียงมองข้ามฝั่งไปก็เป็นวัดบางน้อยและตลาดบางน้อยแล้ว ส่วนมูลเหตุที่ทำให้ตลาดทางน้ำมีอันเลิกนัดไปนั้น ต้องไม่ลืมว่าในชั้นต้นผู้คนต่างสัญจรไปมาด้วยทางน้ำ เรือแพได้ทำหน้าที่นำพาใครต่อใครไปได้ทุกหนทุกแห่ง ครั้นเมื่อทางบกหรือถนนได้ขยายตัวมาถึงแต่ละชุมชนในยุคขององค์การพัฒนาหลังกึ่งพุทธกาล ใครๆก็ต่างย้ายที่ชุมนุมขององค์การซื้อขายไปยังที่สะดวกสบายกว่า หรือสร้างผลกำไรได้มากกว่าตลาดนัดทางน้ำจึงมีอันเลิกไปขึ้นบกเสียสิ้น เรือที่มาจอดเทียบท่าเพื่อซื้อหาสิ่งของยังตลาดนัดเช้าวันอังคาร ตรงข้ามกันนั้นคือสภาพชุมชนบางน้อยในปัจจุบัน จากซ้ายมือคือห้องแถวให้เช่าร้านขายยา บ้านสองชั้น และร้านโชห่วย ในช่วงที่ตลาดนัดบางน้อยเลิกนัดกันไปนั้น ผู้คนส่วนใหญ่นอกจากจำต้องเดินทางออกไปตลาดนัดที่อื่นแล้ว หากไม่ได้ไปก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีอะไรให้ซื้อหา ตรงนี้เองที่เป็นช่องให้เกิดเรือขายของเรียกขานซื้อขายถึงหน้าบ้านชานเรือนขึ้น ในชั้นแรกก็คงเป็นเรือที่เคยมาค้าแต่ครั้งยังมีตลาดนัด สืบมาชั้นหลังได้กลายเป็นอาชีพ เช่นขายหมูผักปลาผลหมากรากไม้และอาหารการกินอย่างก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บขนมนมเนยมาบริการกันถึงที่หากตระเวนขายใกล้ก็ใช้เรือพายไกลเข้าหน่อยก็ขับเรือเครื่อง จวบกระทั่งราวทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ราคาเนื้อหมูเกิดมีราคาแพงขึ้น บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขียงหมูได้รวมตัวมาขายบริเวณลานหน้าวัดบางน้อยในราคาถูก ผู้คนก็เกิดฮือฮาขึ้นว่าหมูที่ตลาดนัดบางน้อยนี้ถูก ทั้งเรือทั้งรถพากันแห่แหนมาแน่นขนาด จากขายหมูก็เริ่มมีอย่างอื่นมาขายจนเรียกว่าติดตลาด หรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าตลาดบางน้อยได้ฟื้นกลับมาอีกครั้ง และมีนัดกันทุกเช้าของวันอังคาร ใครสะดวกสัญจรทางน้ำก็ถอยเรือจากอู่พายหรือขับเครื่องมาแต่เช้าตรู่ ใครสะดวกทางบกก็ถอยรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รีบเร่งมากันไม่แพ้ทางน้ำ ภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนตลาดบางน้อย วัดบางน้อย ถือว่ายังคงมีลมหายใจอยู่มีห้องแถวให้เช่าทั้งร้านโรงค้าขายกันมิได้ขาดมีร้านโชห่วยร้านทำขนมร้านขายยาร้านตัดเย็บเสื้อผ้าและร้านตัดผมชั่วแต่ในช่วงหลังมานี้เมื่อรุ่นหนึ่งหมดไป รุ่นต่อมาจะรับทอดสืบต่อไปหรือไม่คงเกินวิสัยของผู้เขียนจะกล่าวถึง ส่วนเรื่องเรือแพยิ่งไม่ต้องพูดกัน จะให้คนรุ่นใหม่พายไปตลาดนัดมีพักต้องงวนอยู่กับที่กันหลายราย วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของคนในชุมชน ผ่านการกำหนดวิถีนั้นด้วยพิจารณ์ตรองที่ผิดแผกกัน แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราไม่ควรหลงลืมไปในเวลาก็คือ เราต่างมีตัวตนอยู่ในความทรงจำที่แสนงดงามขององค์การรำลึกนึกถึงเสมอ